วยงามสวยงามอีกครั้งหนึ่ง สวยงามภาษาคน สวยงามเฉพาะทางตาที่เห็น สำหรับคำว่าสวยแล้วก็สวยตามที่สมมติกันว่าสวย หรือที่ถูกหลอกให้โง่มาตั้งแต่เล็กๆว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ ซึ่งเป็นความยึดมั่นถือมั่นว่าสวยอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างดีที่สุดก็ได้ความรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ความรู้สึกทางกามารมณ์ก็สวย นี่สวยสวยงามในทางภาษาคน ส่วนสวยงามทางภาษาคนนั้นไม่ต้องอาศัยทางตาอาศัยทางจิตใจรู้ความหมายของมันว่ามีคุณประโยชน์อย่างไรนี่ มีความหมายเป็นที่ตั้งแห่งความสวยงามไม่ใช่มีรูปร่างเป็นที่ตั้งแห่งความสวยงาม แล้วสวยงามทางภาษาธรรมนั้นมันดับทุกข์ได้ ส่วน สวยงามภาษาคนนั้นมีแต่จะ ให้หลงไหลในความสวยงามและก่อให้เกิดความทุกข์ สวยงามภาษาคนเป็นเหยื่อแห่งความทุกข์ สวยงามภาษาธรรม เป็นไปเพื่อดับทุกข์ไม่ให้หลงไหลในความสวยความงาม